อากาศพี่กับ
ระหว่างเตะกันเตะจุดโทษระหว่าง
อัศวินยิงเข่าให้มีลักหนึ่งเลย
หมวกป้องกันที่ตั้งกับกองพันสิบเอ็ดเนาะ ซึ่งนี้ก็
จะมีลักหนึ่ง
หมวก
มันใจเด้อ
ป้องกันที่ตั้ง
เตะเข้าจุบลงอาบน้ำ
มาโกด
มันได้
เลย
กองพันสิบเอ็ด
เลยคนเดียว
ยิงจุดโทษเนาะระหว่างในเกมเสมอ
ใจตัวเอง
หนึ่งหนึ่ง
มั่นใจครับมั่นใจรถ
คู่ต่อสู้พี่น้อง
เข้มแข็งในตัวรถเข้มแข็งรถแนวนี้รถนะ
เกมเสือขาวแม่นป้องกันที่ตั้งพี่น้อง
สิบเอ็ดกับป้องกัน
กัดแข้วใส่รถ
เสือดำแม่นกองพันสิบเอ็ด
ญาติยากสำนัก
ยิงลูกโทษ
นี่มันป้องกันสิบเอ็ด
ลูกที่หนึ่ง
ยิงก่อนเนาะ
อย่าบอกแต่เสาอย่าบอกแต่เสานั่น
ว่าจั่งใดทาง กองพันสิบเอ็ดสิยิงเข้าหรือบ่
ได้แล้วได้แล้ว
ยานแห้งเลยนะ
รอชมคู่ต่อไปพี่น้อง
เออสั้นแท้ๆเลย
เต็มคอโลดเต็มคอโลดเชียร์โลด
ยิงไปแล้วโอ้โห เกือบข้ามคานไปเรียบร้อยพี่น้อง
มากนั่นน่ะ
กองพันสิบเอ็ดแม่น
สับตำขาดตึบลงรถเออสะใจ
อัศวินยิงเข้าไปเกือบข้ามคานพี่น้อง
งามแล้วงามแล้วงามแล้วมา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 
ถือว่า เข้าไปเรียบร้อย
เจ้าเจ้าเอา
เก่งเก่งนั่นนะ สับเต็มคอรถ
เอาเอามีลังหนึ่งแล้วตัวแรกนี่
เร็ว
เอ๊ะมาเข้า
มอนี่ข้ามคานเลยมันยิงข้ามคานเลย
เป็นคิวของกอง
โอ้ยหามาเศร้านะ
ทางหมวกป้องกันที่
ที่เรื่องเล่าอีช่างวะ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
ตั้งพี่น้อง
สั้นแยกๆเลยฮัน
แล้วเต้นเบียร์โลดแล้วเต้นเบียร์โลดเบื้องบ้านหัน
คือเบอร์สามเอ็ด กองพันสิบเอ็ดได้นี่ได
เรื่องนาเรื่องเถอะเว้ย
ทางซ้ายพาวันนี้
น่าจืดเข้าจืดเข้านะ อ้าวบอกกล้าจับมือซ้ำเอา
โอ้โหบ่ทันจับมือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หายบ่บ่ได้จับมือพี่น้อง
บอกกล้าจับมือซ้ำ
เอาไปจับมือ
ได้ เฮ้ยเฮ้ย
ขวามือขวามือ
บอกกล้าจับมือซ้ำ
ว่าจั่งใดหมวกป้องกันที่ตั้งสิยิงเข้าบ่
ขวามือเราดินะ ขวามือไอ้รอบขวามือพุ่น
บ่ได้ยิง
โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยพี่น้องโอ้ย
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
เบอร์สิบเอ็ดสายพาวนิชพี่น้อง
เขาบอกมันออกเบื้องซ้ายมือเฮาหลายๆนะ
สายพาวนิชยิงอย่างเสียบโค้งแหลมจนยิงต่ำหัวใจ
ออกมาซ้ายมือเฮาหลายๆอย่างมันหับบาท
นะครับ ผงเข้าโกนเลยพี่น้อง กรรมการเสือแดง
ออกคนออกคนออกคน สับต่ำๆเลยนะพุ่นใส่เสาพุ่น มันล่มบ่ทันหรอ
เอารอท่า
เที่ยงพูดเลย
เที่ยงเลยเที่ยงเลย
ไปเฮ็ดกองกองพันสิบเอ็ดเฮาย่างลงมาแล้ว
ตอนนี้เจ้าเป็นพระเอกแล้วล่ะ สับเต็มคอรถ
ตัดเต็มคอด้วย
เบอร์สิบสี่สายพุทธสลาดพี่น้อง
โด ยอรักหลาย
จะได้ว่าจะได้สิยิงเข้าหรือบ่ ทางกรรมการ
ว่ายิงสนามมันเลย
หาทีมเยือนเป่ามาวีดเลย ไปเถียงโอ้โหเรียบร้อยพี่น้อง
เอ อ ไปใช่ได้ล่ะ
โอ้โห ยาก
กับดูแกดู
เด็ดเลยพี่น้อง
สับแตกเพิ่มโหลด
มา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 เอาดิเจ้าเจ้า
ทางซ้ายพุทธสลาดเนาะ
จะใส่เอาจะใส่ก็เบี้ยเอา พยายามแลดเบิ่งตีนมันหัน เดี๋ยวเบิ่งลูกบ้านหัน เอ้ยหำหำ
มาทางหมวกป้องกันที่ตั้งพี่น้อง
โอ้ยมันเนี่ยบ่เคยโทษ
เตะจุดโทษ
วิรพรวิรพร วิรพร
ยิง ลูกที่สอง
วิรพร
บักปี้มันยิงบ่เข้าเขาเป็นบักปี้อ่ะลูกกระบินบ่ยิงมันถาบ้านท้ายบักปี้หรือคนที่สามคนที่สี่
ตัดสินใจเต็มมาสิเต็มไปบ่ได้
เฮ้ยเสี่ยวกูว่าบ่เข้าเสี่ยว
เออ
แสนหนึ่งเสี่ยวบ่เข้าเสี่ยว
สองแสนเข้า
แสนหนึ่งบ่เข้าเจ้าบ่เสี่ยว
เบอร์สามสี่พี่น้อง เป็นคนยิง
เฮ้ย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 
แสนหนึ่งบ่เข้าเสี่ยวบ่เสี่ยว
น่าตื่นจนบลาดเอ้ย
คนบ่เคยยิงลูกโทษคนบ่เคยยิงลูกโทษ
โอ้โหจะยิงเขาบ่ป้องกันที่ตั้ง
หน้าแตกไปแล้ว
เข้าเข้า
เข้าเข้าแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
เข้าแล้ว
ยิงเข้าไปเรียบร้อย
อย่าจะมาครัวเลย
ออกป้องกันที่ตั้งยิงเข้าไปเรียบร้อยพี่น้อง
ห้วย
ยิงเบอร์เบอร์สามสี่ยิงไปแล้วพี่น้อง
เขากำกินนะนะครับเขาทำมัน
ยัง ห้านาทีอยู่ค่อยเปลี่ยนไปหับเลยได้
กันแน่
ลูกโทษเดี๋ยวค่อยมากระแทกได้สิ่ง
เฮ้ยไปครัวก็ไป เจอคนได้ลงหันนี่เรียบร้อยเลยเจอตัว
มากองพันสิบเอ็ดเป็นลูกที่สองพี่น้อง
เรียบร้อยเลย
บักโจมาเดี๋ยวบักโจ
เขาเราพูดครับเดี๋ยวเขานิ่งอ่ะ
โดนแล้วก็บ่คุยเลย
เสื้อขาวมันป้องกันที่ตั้งพี่น้อง
โจบักหุยบักแดงกับบักได้
ลูกที่สาม
มันยังไปสูดมือจักดิเตะ
นะเบิ่งมันนะแบตน่ะมันคือว่ามันบ่ใกล้
ว่าสิเป็นผู้ใดเพิ่นยิง
โยเซลยิงเข้าให้เบี้ยสองลังเซล
นี่
ล้างเป่า
สองลัง
ล้างเป่าตี
อ่ายังไงมันเข้ามันแรงสิพาไปกินแบะเราไม่ยากหรอก
ใจเองนะ
ทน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 
เดี๋ยวพาไปกินแบ่
เออสิพาไปกินแบะมาแรกนี่
โจโจ้พี่น้อง กองพันสิบเอ็ดเป็นโจโจ้เป็นยิง โจที่ยิงเขาหรือบ่
เอาพวกน้ำบ้านนี่เรา
ยิงจะไปโอ้โห
โอ้
ออกนอกประตูเลยพี่น้อง
บักโจญาติบักโจ
มันไปยืนบนพ่อแมทยืนใกล้ตายเลยเด้ลูกโทษ
โจยิงมาเขาพี่น้องเอ้ย
บ่ได้คือกัน
ก็ได้
ได้
ดักนะ
มันเตะคออยู่แล้ว
เตะหักคอโห
เตะบาท ว่าจังดีไปยืน
บ้านบ้านมันเตะคออยู่แล้ว
ไปหักคอยซะบ้านใกล้
เตะคอแห้งเมิดบ้านอ่ะ
มาหมดป้องกันที่ตั้งเป็นลูกที่สามของเบอร์สิบ
เตะหักคอไปจังดี
บ้านมันเตะคอมันนั่นอยู่แล้ว
เฮ็ดบ่สำเร็จแต่ตีด้วยปีหน้าบ่ให้เตะจักคนนะมัน
เขาก็ยังมีโอกาสพลาดคือกัน
ๆเป็นไรเพราะว่าบอกเท
ลูกที่สามของหมวดป้องกันที่ตั้ง
เราใส่มันเตะมันก็ได้แล้ว
ลูกโทษให้มันมัก
ธรรมดาธรรมดาเด้อ
เบอร์สิบเอ็ดเตอร์นะ
เบิ่งหน้า
ยืนซื้อรถยืนซื้อรถ
มันแห้งมาก
น้องเตอร์เตอร์เตอร์
ยังเข้าดอก
ทาง
ต้องคอยแล้วติด
เตอร์สิยิงเขาหรือบ่
เข้าบ่เข้าบ่เลย จับขา
ขวามือได้ขวามือได้
อืม
ขวามือขวามือแถว
บ่ออกบ่ออก
ยิงเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยเบอร์แปดพี่น้องเบอร์
บ่มือ
บ้านเขาเตะผู้อื่นไปยักษ์ใส่
สิบเอ็ด
บ่โดดซะนะโอ้โดดไปก่อนแล้วนะบานน่ะ
อืม
โอ้ยเนาะ
โดดก่อน
ตายแล้ว
บานโดดก่อนรถบาน ไปมุมได้ก็ได้
อันนี้บ่มีแต่เดแคนไปซื่อ
โจโจ ได้เลยโจ
โอ้
ที่ตอนทำบักโจนะกูบังคับเลย
ยามันเฮ็ดดีที่สุดละยามัน
มาลูกที่สี่ของพันสิบเอ็ดพี่น้อง
เข้มแข็งเข้มแข็ง
ไอ้แรกเขาจังว่าไปยิงลูกโทษอันตราย
บ้านมาโดดมาแล้วจะดีไหม
ยิงเข้าแม่เลยนะ สองจิตสองใจบ้าน
ทางบ้านนี่ได้ ทางบ้านนี่ได้
โอ้โหพี่น้องเบอร์ก็บ่เห็น
มั่นใจตัวเองรถสุก
บอออกบอออก
ยิงเข้าไป
ไปใส่ว่าสำนักนะครับ ติ๊งโตกับโปเป็ด
ยิงมาเก่าแล้วเจ็บเจ็บซีดแล้วโจ
สลับครัวนะเขายิง อืมคันไปได้ครัว
มาผู้ที่สี่ของหมวดป้องกันที่ตั้งพี่น้อง
เปิดใช่นี่โอ้ยโอมา
เลยเพราะมันโดดลอยเลยแบบมุมซ้ายมุมซ้ายมุมขวามุมขวาลงนะ
ก็เตะเขาชนะเลย
ได้แล้วเขาก็อันตราย ย่างแล้ว
ให้เตะก่อนวะ
เอาตีก่อน ย่างแล้วเว้ย
หาคน
ย่างหาคนหน้าคนคนสุดท้ายมันร่อนนี่
ยิงจะคนยิงนี่
โอ้ยบ่เตะ
เตะแบบ ใช่ใช่ใช่ คนเลยบ่
มาทางหมวดป้องกันที่ทางลูกที่สี่
เต้นนะเต้นนะกองเดียวกัน
ทาง
ติงโตแน่ติงโตแน่
โดดรถมุมขวามุมเดียวนะยิงนะ
ยิงจุดโทษว่า
แถวขวาแถว
เต้นยอบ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 
เป็นผู้ยิงครับ โอ้โห
อันแล้วเรากองหลังมาเตะบาลนั่นแหละเตะสูง
โอ้ยร่อนนี่เตะลงนี่ร่อนนี่เตะลงนี่ อันตรายน้ำร่อนนี่แหละกูอันตราย
โอ้
อันตรายเลยอันตรายบนท้องอันตราย
อันตรายจริงๆ
โอ้ยส่วนไหลมันจะคืนมันเตะมันจะคืนเมิด
แค่นี้นะ
เตะมันจะคืนเมิดร่อนนี่
เบิ่งแต่ย่างมายังบ่มีสีบ่มีสั้นน่ะนะ
แล้วกองหลังมาเตะสัตว์
มาสิบเอ็ดอีกพี่น้อง
เออกองหลังมันนั่นแหละ
ตอนนี้เขาย่านแต่มันขึ้นสูงเขามันเตะเขาเขามันเตะขึ้นสูงเขา
เสียนะ
เตะ
มันใจคนนั้นนะบ่เสียเปรียบนะ
เตะให้กันมันเตะ
เขาตัดสินใจแล้ว
โอ้ยนี่มันก็เตะเข้าอยู่นะ
เสมอเลย
เซียวเซียวเซียว
แพ้ชนะมันอยู่น้ำเจาะเลยครับเฮ้ย คักเลย
ปีได้หรอก ปีกับไปเตะไปอีกว่า ใช่ได้แบบไหนใช่ใช่
สามต้องเตะมาพี่
สองสองคนสุดท้ายเนาะ
มันใกล้โพดนะ
มันใกล้แล้วครับว่าเอามาเตะเส้นสาวเลยโลด
แห้งเลย
ใจตัวเองเนอะ
สี่
เอาแน่นอนขาดร้อยเลยแหละ
ป้องกันเออกองหอย เป็นกองพันสิบเอ็ดยิง
คอโลดเต็มคอโลด
มาจากไหนกองพันสิบเอ็ดที่ยิงเขาอีกวะ
เรียบร้อย
โอ้โห
ไปแซ่กำลังย่างเลยครับ นะครับมันติ้งมาเป็นนะนะครับ
สาวสองขาเสียเพิ่นก็ได้แล้วพี่น้อง
ที่นี่นะ
เฮ้ยหักหักให้เตะเข่าเว้ยหักหลาย เอ้ามันจะวายเด้เป่าวีดปึ๊บมันสิเตะมันหน่วงบ่เตะเตะ
มันหักไปพูดเลยมาพี่
นะครับไปข้างมันก็เลอะแล้วแหละเจ้า บักปี้รอบสุดท้ายเขาเสียแล้วนะ
ทางโค้ชนี่เพิ่นนี่ก็แล่นไต่แล่นเนื้อ
ใช่โลก
บักสายบักสายเด้อเปียเตะสายอ่ะ
เป็นหมวด ป้องกันเด้อแบบ
บ่มันเตะกลัวก็ได้
ก็มันเตะเข้าเจ้าก็เตะบ่เข้าเขากิน
หน่วยที่ห้าว่าซั่นเดะ
เตะบัก
หน่วยที่ห้าของหมวดป้องกันที่ตั้งพี่น้องว่าจะได้
นี่เสียบ่เขาสองแสนเสียแต่บ่เสีย
ถ้ายิงเข้าก็ถือว่า
เปียเปียยังยิงข่าวเด้อน้องเด้อ
สั้นนะ สองแสนสองแสนจับเบ้าบ่เขาเลยนะ
โอ้ยจังปีเศร้าแล้วนะ
บ่ปาดอกมันนี่
ถ้ายิงเข้าก็ถือว่าเสมอพี่น้องถ้ายิงบ่เข้าก็ถือว่า กองพันสิบเอ็ด
มาซิโลมาซิโล
ชนะเลิศได้แชมป์รางวัลที่หนึ่งเนาะ
มาสโลสั่งเลยเต็ม
มุมซ้ายมุมเดียวได้บักปี้นะ
สายสายเอ้ย
มาเด้
ซ้ายบักปี้เตะนะซ้าย
โอ้โห เข้าประตูเรียบร้อยพี่น้อง
มาสาย
เตะนะซ้ายผู้เดียวไปกลัว
อ่ารอเบิ่ง
เสมอละ
ลูกสุดท้ายพี่น้องเป็นลูกที่หกถือว่าอยู่ในเกมถือว่าสี่สี่เนาะ
เอาคุยเข้าไป
สี่สี่ยังยังตัดสินกันแพ้ชนะบ่ได้
มันเมื่อยมันเมื่อยนวล
เอามาเข้า คู่ที่หกพี่น้องบัดนี้
ซ่ากำลังถ่ายทอดสดหมูบักอีก
คู่ที่หกของ
เจ็บขามันปะ
กองพันสิบเอ็ดว่าจั่งใด
โอ้อยู่นี่คักเนาะ
โมนี่คาต้านเนาะคาต้านนี่ยิงบ่เข้าเนาะ
โอ้โห
เรียบเรียบบ้านเรียบ
เฮ้ยเฮ้ยสดชื่นนะที่เว้ย
ลูกที่หกของกองพันสิบเอ็ด
คาต้านนี่ยิงบ่เข้า
ถ้ากองพันสิบเอ็ดยิงเข้าก็ถือว่า รอท่าจากหมวดป้องกันที่ตั้งพี่น้อง
เน้นเรียบรถบ้าน
กองพันสิบเอ็ดยิงเข้า ยิงอยู่ตรงโอ้โห เต็มคอเลย ยิงแฮงขนาดกระโดดยิงจนตับแตก
เสียนเนี่ยไม่พลาดกันเนี่ย
เสียงจริงตัวจริง
ใส่ยาเขาเลย
เตะเตะขวาเขาไปเบื้องซ้ายเฮา
มาเป็นกองพันกองพัน กองพันสิบเอ็ด เป็นลูกสุดท้ายพี่น้องแต่สุดท้ายกองพันสิบเอ็ดยิง ยิงเข้าก็ถือว่ากองพันสิบเอ็ดได้แชมป์ ชนะเลิศ ในปีสองพันสิบเอ็ดท้ายปีสองพันสิบ
ดวงนะกรรมการ
สปอนเซอร์แค่หนึ่งเลย
เอ็ดเนาะ แชมป์ของทีมจากกองพันใหญ่ห้าร้อยสอง
สปอนเซอร์แค่หนึ่งเลย
เฮ็ดได้ชนะเลยนี่
ถือว่า อยู่ที่นี้เนาะถือว่าเรียบร้อยพี่น้องตอนนี้ก็เรียบร้อย
เอาเอา
โอ้ ถือว่าบ่เข้า
กองพันสิบเอ็ดได้แชมป์ไปเรียบร้อยกันนะจ๊ะ
กองพันสิบเอ็ดชนะไปพี่น้อง
เข้าไป ทำการแชมป์จากกองพันใหญ่ห้าศูนย์สอง
เอาเกมกีฬากองพันใหญ่ห้าศูนย์สองจบเพียงเท่านี้
จบเกมนะพี่น้องเนาะ